คลิปนี้ผมจะไม่พูดคำหยาบแม้แต่คำเดียวนี่ถ้าหากว่าพร้อมแล้วนะครับผมนะซิกนี้ว้าว ALL MIGHT ฮาซึอัลฟา Radical Smash One for all all for one โอ้กูเป็นบ้าไปแล้วอันนี้ครับผมนะ สปายกระเทา สวีดักสวัสดีท่านผู้ชมท่านอยู่กับผม Paedudnam เจ้าเก่าราเดิมกับเรื่องของ v4.com ครับผมนะกลับมาอีกแล้วนะครับผมนะกับเรื่องของร้านขายไก่ตันสุดคุ้มนะครับผมนะแล้วร้านนี้ก็จะมีเป็นเรื่องของไก่ตัน5หมัดดาบคู่โมจิตื่นด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีไก่ตันเริ่มต้นตั้งแต่แค่10 บาท แล้วก็จะมีไก่ตันเริ่มต้นตั้งแต่แค่5 บาทเท่านั้นนะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะไม่ได้มารีวิวไก่ตันผมจะมารีวิวไก่เผ็ดนะครับผมนะนอกจากไก่ตันแล้วไก่ตันการันตี V4 100% แล้วนะครับผมแล้วก็มีเป็นสุ่มไก่ตัน V4 มีเกลือไอ้ตัวนี้ก็คือความจริงก็คือจะการันตีเผ่า V4 แน่ๆนะครับผมนะคือสุ่มไปยังไงเนี่ยได้เผ่า V4 แน่ๆแต่ว่ามีเกลือต้องระวังให้ดีนะส่วนอันเนี้ย5 บาทเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของการันตีเลเวล 2,450 นะครับแต่ว่าก็คือจะมีโอกาสได้ทั้ง V1 ถึง V4 นะครับผมนะส่วนอันนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของไก่เพชรสุ่มไก่เพชรในความจริงก็คือเริ่มต้นแค่10 บาทเท่านั้นนะครับผมนะก็คือตั้งแต่ 20,000 เพชรจนถึง 300,000 เพชรเลยนะครับอันนี้ก็คือเขาปรับใหม่แล้วปกติก็คือมีแค่ 20,000 จนถึง 100,000 ที่ผมเคยกดไปก่อนหน้านี้นะครับผมนะแล้วก็อันนี้แค่200 บาทนะครับผมนะก็คือจะเป็นเรื่องของสุ่มไก่เพชร 100% นะครับผมตั้งแต่ 20,000 เพชรจนถึง 300,000 และ500 บาทความหัวสัตว์ตรงที่แค่500 บาทนะครับผมนะได้ 100,000 เพชรจนถึง 300,000 เพชรเลยนะครับผมนะมีโอกาสได้ตั้งแต่ 100,000 เพชรนะจนถึง 300,000 อันนี้ก็ถือว่าโหดมากนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมก็มาทำการเติมลิงก์ซองอ่างเปาด้านบนตรงนี้มาที่คำว่าเติมเงินครับผมนะกดเข้าไปแล้วก็ทำการสร้างลิงก์ซองอ่างเปานะฮะหลายๆคนน้องๆหลายๆคนก็น่าจะทำเป็นนะครับผมนะโอเคก็ทำการตรวจสอบแล้วก็วางไปครับผมนะซิกกี้ฮิผมก็เติมไปทั้งหมด800 บาทด้วยกันนะครับผมนะโอเคตอนนี้ point ของผมเนี่ยก็คือมีอยู่800ครับผมนะเป็น PDN of God of the of the Me of the King of the Lane Ping Motherfucking อจันอพันมกมอพันนะครับผมนะโอเค F5 มาตอนนี้ก็คือสินค้าของ10 บาทเนี่ยมีอยู่654 ชิ้นครับผมนะทำการซื้อมาสัก10 อันนะครับผมนะก็คือผมเติม800เพราะว่าผมจะกดอย่างกระตู้เลยตู้นี้ผมจะกดประมาณ100 บาทนะผมนะโอเคก็คือมีโอกาสเกลือนะเดี๋ยวกด5ทีก่อน5ก็พร้อมแล้วครับผมนะ1ครับผมนะโอเค2ครับผมนะ3ครับผมนะ4ครับผมนะ5ครับผมนะ F5 ไปสกิกปักตะเหลือ649นะครับผมนะโอเคมาดูที่ประวัติการซื้อโอ้ไอ้เหี้ย อันนี้หนักนะครับผมเพราะว่ามันเกลือหมดเลยนะครับผมนะโอเค649 F5 มาก็ซื้อ1ครับผมนะ2ครับผมนะ3ครับผมนะ4ครับผมนะ5ครับผมนะเลื่อนขึ้นมาแล้วดูประวัติป๊อกเข้ามา 1 รหัสครับผมนะ นะฮะมาเป็นรหัสแรกเลยที่เรียบร้อยนะครับผมนะ ได้1รหัสจนได้นะครับผมนะโอเคก็วางลงไปนะครับผมนะแล้วก็ต่อไปนะครับเป็นเรื่องของนี่เลยครับผมนะสุ่มไก่เพชร 100% นะครับผมตั้งแต่ 20,000 เพชรจนถึง 300,000 เพชรกดซื้อ1รหัสเลยครับผมแล้วก็ 500 บาทนะครับผมนะ100,000เพชรจนถึง 300,000 เพชรอย่างที่ผมเคยบอกเลยถ้าหากว่าผมได้มาทุกรหัส ผมจะทำการแจกทั้งหมดนะครับผมนะทำการแจกทั้งหมดเลยนะนี่ก็คือได้รหัสมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะถ้าหากว่าพร้อมแล้วทำการ login เข้ากันก่อนเลยดีกว่านะครับผมนะรหัสแรก 10 บาทที่เราสุ่มไปทั้งหมด 10 ทีนะครับผมนะ map Anime Adventures เนี่ยเขาได้มีอัปเดตเป็นเรื่องของเดโรซ่ามาแล้วนะครับผมนะผมก็ตื่นเต้นมากเลยนะเพราะว่ามันมีเกียร์สีบังขึ้นมามนุษย์เด้งดึงมาครับผมแล้วก็เป็นพวก อะไรดอกิโฮเต้นะครับผมนะดอกิโฮเต้โดฟามิงเกนะครับผมแล้วก็เป็นเรื่องของอุซปงครับผมแล้วก็เป็นเรื่องของทาฟังก้าดิวอเตอร์เลนะแบบโคตรสุดโคตรโหดโคตรตึงโคตรจริงกระบึงโต๊ะโต๊ะครับผมนะโอเคเดี๋ยวจะรู้กันนะครับนี้มารหัสที่หนึ่งครับผมนะกับ ID เนี่ยเห็นเลยบนขวาครับผมนะแต่ password อะไรก็รอดูในคลิปเอานะครับผมนะโดกิที่เขาโดกิที่เขากูว้ายไอ้เหี้ย โหมดไม่มีที่สุดถูกกับการเชื่อมต่ออ้าวทำไมกูถูกกับการเชื่อมต่อ เฮ้ยกูหลุดเลยอะเข้ามากูหลุดเลยไอ้สัตว์100,000เพชรมา fucking S ครับผมนะเฮ้ยฮิชมาโดกี้ขออนุญาตนะครับผมนะขออนุญาตเก็บไว้ได้ไหมครับผมนะขออนุญาตนะผู้ไหว้นะเก็บไว้เถอะนะกูขอเก็บไว้เถอะนะ <laughs> ไองามหน้าครับผมนะหยอกเล่นนะนี้คือกูต้องแจกใช่ไหมที่รักครับผมกูอยากจะรู้แค่นี้นะครับผมนะโอเคมาดูครับผมโอ้โหมีผู้บัญชาการฮาจิฮาจังกับวัดเดอะสแตมปีดมาครบนะครับผมนะโอ้โห110,000โอ้โหมันเข็ดแล้วมันเขี้ยวอ่ะขอสักทีได้ไหม ไหนๆน้องๆก็เอาไปกดกันอยู่แล้วครับผมนะอุ้ยเฮีย คาตาคุโระครับผมนะโอเคตอนนี้ก็คือมีเรื่องของคิงมีเรื่องของแตงโก้ครับผมนะแล้วก็มีเรื่องหุ้ยแตงโก้นี่โหดไม่มามันเป็นในนี่นี่หว่าอะไรนะอุซุเจงเงงนี่หว่าแล้วก็จูโอใครไม่รู้ผมนะแต่น้อยกูขอทีนึงแล้วกันครับผม กดเล่นๆว่างครับผมนะ หนึ่งก็ผมนะปาเคสเซอร์คอกไดมาครับผมนะปุ๊บมาอุซบมาชูเข้าไปรับพวกมาครับผมนะกดเล่นๆกดเล่นๆกดเล่นๆอย่าได้ของดีอย่าได้ของดีอย่าได้ของดีให้ได้ของดี พอไปรหัสที่2กันเลยดีกว่านะครับผมนะที่รหัสแรกมาถึงก็100,000เพชรครับผมนะ10 บาท 10 บาทได้100,000เพชรครับผมนะหรือว่าตึงมากนะกด100 บาทได้100,000เพชรผมว่าแม่งโคตรบักเลยงานจัชครับผมนะโอเครหัสที่2ก็คือเสียไปทั้งหมด200 บาทนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูกันว่า200 บาทจะได้เป็นทั้งหมดกี่เพชรนะครับผมนะ ปักเข้ามาอุ้ยเชี่ย200 บาทแม่ง20,000เพชรไอ้สัตว์เอ้ยถ้าเอาตรงนะ200 บาทแม่งมาสักแบบ50,000นี่ผมกำลังอิ่มเลยครับผมตอนนี้200 บาทก็ถือว่าตึงอยู่ดีมันก็คุ้มอยู่ดีเนาะเพราะว่าแค่200ไงมัน20,000เพชรถ้าหากว่าเติมเองอ่ะก็คือแบบจุกเลยนะครับผมนะ200 บาทนี่เติมเองนี่คือจุกเลยนะครับผมนะ200 บาทไม่มีทางได้ถึง20,000เพชรอุ้ยได้เป็นไอ้นี่ด้วยนะแซลมอนจังนะครับผมนะมีเป็นแซลมอนจังด้วยครับผมนะเขาเรียกว่านะอินุมากิจังครับผมนะอย่างตึงเลยนะอันนี้แล้วก็สามารถที่โอ้โห23,000ก็สุ่มได้อีกนะมาสุ่มได้อีกสุ่มไอ้พวกไอ้คิงไอ้ยูโรอะไรเงี้ยใครเอามาสุ่มก็สุ่มได้ใครได้รหัสนี้ไปก็ขอแสดงความยินดีด้วยละกันครับผมนะโอเคต่อไปก็ออฟเลยครับผมนะโอเค และรหัสสุดท้ายของเราคือเป็นรหัส500 บาทเนาะรหัส500 บาทที่ผมได้ทำการสุ่มไปนะก็คือจะเป็นเรื่องของ 100,000 เพชรนะครับจนถึง 300,000 เพชรนะครับผมอันนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ทั้งหมดกี่เพชรนะครับผมนะ และ รหัสที่3สยามเมืองยิ้มของเรานะครับผมนะมาดูกันว่าจะได้กี่เพชรด้วยกันนะครับนี่นะ ถ้าหากว่าพร้อมแล้วนะครับผมนะซึ่งกันนี้ว้าว 360,000 เพชรไอ้เหี้ย360,000 หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนโอ้ย ได้แค่รับโปกับไอ้เจ้าเสนียงทางตาด้วยอ่ะ เนี่ย เฮ้ย มีไอ้น้องเสนียงทางตาด้วยตัวเนี้ยมันคือตัวอะไรที่มันร้องเพลงใช่ป่ะตอนเนี้ยถ้าจำไม่ผิดอ่ะ ที่มันมาใน Netflix อ่ะ เนี่ยที่มันร้องเพลงอย่างเงี้ยแล้วมันโดนแทงตายอ่ะครับผมนะใช่ป่ะ
แต่บางคนก็ไม่ได้ดูมันการ์ตูนมาใหม่
เอาหรอพูดไม่ได้ใช่ไหม บางคนไม่ดูขอโทษนะครับผม spoil ไปแล้วขอโทษด้วยนะอันนี้โอแค่รับตกมี2ตัวแต่ตัวนี้ก็ถือว่าตึงอยู่เนาะนะครับเท่ากับสนามรบอู้สนามรบเต็มเลยคือใครได้ไปแล้วไปเติมก็คือจะได้น้อง shiny นะ น้องร่าง shiny ได้นะครับผมนะ แล้วก็เป็นเรื่องของโอ้โหดีโอมาครับผมนะสวาราดูโอ้โหตึงจัดอะไอ้เหี้ยแครับตกมาแล้วก็มีไอแฮชด้วยนะไอแฮชตัวนี้ที่มาจาก โจโจ้นะ The Bishop Earth Girl ครับผมนะไอ้เหี้ย300,000ขอสักหน่อยแล้วกันนะขอสักทีได้ไหม กูหมานแล้วเกินไรเหี้ยกูเห็นแล้วกูแบบ กูหมานแล้วเกินนะผมนะเชี่ยตึงมากอันนี้นะครับ360,000ไอ้สัสกูนึกว่าแค่300,000เพชรไอ้ที่ทะลุมา360,000กูขอสักทีได้ไหม <laughs> เชี่ยแล้วใครได้รหัสนี้ไปแค่500 บาทอะไอ้เชี่ย300,000อะ โอ้โห กูอึ้งเลยอ่ะกูอึ้งกิมกี่สกีตาปังเลยครับผู้ชมตรงนี้พูดตรงนะผมนะอ่ะสำคัญก็ไปรหัสหลักเลยดีกว่าครับผมใครได้ไปก็ขอแสดงความยินดีด้วยแล้วกันนะครับผมนะไอ้ชื่ออย่างตึงครับผมนะ ขอได้ไหมรหัสนี้ขอได้ไหมไม่ให้ได้ไหมงกได้ไหม <laughs> พูดแล้วโมโหใครได้รหัสก็คอมเมนต์แล้วก็อย่าลืมเปลี่ยน pass ด้วยนะที่รัก ได้รหัสแล้วก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยเนาะแล้วก็เปลี่ยน pass ด้วยนะที่รักนะ จะได้แบบมีกำลังใจในการแบบว่ามาซื้อแจกอะไรอย่างนี้หน่อยครับผมนะส่วนใครที่อยากจะเป็นเรื่องของสุ่มไก่เพชรนะครับผมนะที่ได้ 100% เลยนะครับก็กดดูด้านล่าง description นี้ได้เลยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้เนาะแล้วก็ไปสุ่มกันไก่เพชรหรือว่าไก่ตันก็ได้แล้วแต่เราแล้วแต่ชอบเล่นเกมไหนก็สุ่มเกมนั้นไปสนุกสนานนะครับผมนะโอเคมารหัสหลักของ จะบอกว่าของเราก็ไม่ได้ต้องบอกว่าของฉันนี่ มีน้องคนนึงคอมเมนต์บอกว่าพี่แป๊ะเลิกพูดคำที่ไม่ดีได้ไหมครับคำหยาบอะไรเงี้ย จัดไปครับผมนะคลิปนี้ผมจะไม่พูดคำหยาบแม้แต่คำเดียวนี่ จัดให้น้องๆหน่อยครับผมนะดูซิว่าจะรอดหรือเปล่านะครับผมนะจะลุ้นถ้าหากว่าหลุดคำหยาบกี่คำก็นับด้วยแล้วกันนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะคลิปหน้าผมจะมาตบปากตามจำนวนวิ ฉันผมมีแสนเพชร130,000เพชรนะครับผมตอนนี้ก็คือผมมี 130,000 เพชรก็คือผมไปฟาร์มมาพูดตรงนะครับอันนี้แล้วก็ได้ทำการรับไอ้เรื่องของสนามรบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือได้เป็นน้องคาราโอเกะมาครับผมนะแล้วก็ได้เป็นเรื่องของไอ้ฮาเชมาด้วยตัวนี้เห็นไหมได้คู่นี้มาแล้วก็ได้เป็นน้องคาราโอเกะมาอีกหนึ่งนะครับวันนี้ก็พูดได้เลยว่ายังไม่เคยลองเล่นน้องเลยนะครับผมนะยังไม่เคยลองเล่นน้องเลยนะครับแล้วก็ได้เป็นกิวทาโร่ในครั้งที่แล้วมาแล้วก็อลไมโตะมานะครับผมนะโอเคนะตอนนี้ก็ปัจจุบันก็คือจะเป็นเรื่องของคิงแล้วก็ไอ้แทงโก้อยู่คือเอาตรงอ่ะผมไม่รู้จักหรอกไอ้สามตัวเนี้ยนะครับผมนะว่ามันคือตัวเชี่ยอะไรเพราะว่าผมอยากจะได้เป็นเรื่องของเดโรซ่ามากกว่าเดี๋ยวผมก็รอแพ็คเดโรซ่ามาหรือว่าไอ้แพ็คที่ผมอยากจะได้นะครับผมนะเพราะว่าไอ้สามนี้แม่งไอ้คิงนี่ผมก็มีแล้วนะผมไอ้คิงจาก7 บาทนี่ก็มีเป็นเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีน้องบอกว่ามันสามารถที่จะขาย auto ได้นะครับพี่ตัว mythic ยังมีเยอะแต่ตัว secret ยังไม่เคยมีนะครับผมอันนี้คืออะไรเข้าร่วมอะไรไม่รู้ ถ้าเข้าร่วมแล้วเป็นไงรอผู้เล่นผมพูดตรงว่าถ้าผมเข้าไปเนี่ยผมก็น่าจะสู้ได้นะครับผมนะเพราะฉะนั้นผมไม่เข้าดีกว่านะครับผมนะหรือว่ากูจะสู้ได้วะหรือจะได้ของดีวะไองานจิตนะครับชิการาคิเนี่ยเคยใช้ให้ดูไปแล้วนะครับผมนะออราไมโตะเนี่ยยังไม่เคยใช้ให้ดูเลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะพามาใช้เป็นออราไมโตะให้ดูแล้วกันนะครับผมอันนี้ก็เอาชิการาคิออกไปเลยมันโหดจริงชิการาคินี่มันโหดมากครับผมนะฟาร์มแบบสบายมากครับผมนะนี่แล้วก็เป็นเรื่องของไปเล่นนี่ตรงนี้ครับผมแล้วก็มาเลยครับทางนี้เลยคือตอนนั้นด่านที่เราเล่นก็คือเป็นเรื่องของเมืองกูลนะเมืองโตเกียวกูลนะครับผมแล้วก็ เอาเป็นออราไมโตะที่ผมได้มานะครับผมออราไมโตะนี่ถือว่า one for all ครับผมนะโหดนะผมพูดเลยโหดครับผมนะโอเคคือแคราโตะก็เล่นไปแล้วนะครับผมนะซารากิก็ไว้ก่อนนะครับผมนะคิงก็โหดไปนะนี่นะแล้วก็เอาน้องกระต่ายมาแล้วกันน้องหายกระตูหูกระต่ายมาครับผมแล้วก็เป็นไอ้นี่แล้วกันไอ้ฮัสโซนี่แล้วกันนะผมนะแต่ถ้าผมเอามาหมดนี่ผมพูดได้เลยว่า กูชิบหายแน่นอนนะกูชิบหายแน่นอนอันนี้มันไปใช้นี่ให้จะไม่ผิดนะครับผมนะนะคือใช้นี่ใช่ไหม เนี่ยมันมาจากโจโจ้แต่ผมก็ไม่รู้ว่าตัวอะไรนะไอ้เจ้าโจโจ้นะครับวันนี้ผมเรียกว่าโจโจ้แล้วกันส่วนนี้ก็เอาออกมาครับผมแล้วก็ผมจะเอาเป็นเรียกกันอิชิแล้วกันนะผมนะอิชิมาร์กไปแล้วกันนะครับผมนะแล้วก็ไปเข้าไปเลยครับผมนะกับด่านกูลที่5นะครับผมด่านกูลที่5นะครับวันนี้ก็คือจะเป็นเจอไอ้เจ้าตัวโหดนี้นะโอเคมาเริ่มกันดีกว่า ALL MIGHT พาสึอัลฟา Radical Smash One for all all for one โอ้กูเป็นบ้าไปแล้วอันนี้ครับผมนะนะมันไม่ได้เล่นนานนะพูดตรงไม่ได้เล่นนานก็ตื่นเต้นครับผมอันนี้เดี๋ยวมึงเจอฮ่าฮ่า ไม่ต้องห่วงเพราะฉันมาแล้วไงนี่
ไม่เป็นไรแล้วล่ะทำไมน่ะล่ะเพราะว่าฉันมาแล้วไง
มาละมาละมาละเดี๋ยว ล่วงจังเลยครับผมนะ ชอบหลุด QC นะไอ้งามจิตเฮ้ยมึงก็ไปสิไอ้เหี้ยกูก็รอตั้งนานครับผมนะวิขอไป นี่ตบปากหนึ่งทีคือภาพพูดคำหยาบนี่ทักพี่ตบปากกันนะเฮียโอเคปะ น้องปลาทักเลย ถ้าผมพูดคำหยาบกี่คำนับไปด้วยนะเมื่อกี้คือไม่นับละเดี๋ยวเริ่มกันใหม่ครับผมนะมา ถ้าพร้อมแล้วครับผมนะมาครับผมว่ายากที่จะให้คำหยาบมันหลุดจาก ALL MIGHT คนนี้นะครับผมนะนี่ ALL MIGHT ติงกระดิ่งหิงตังกระดิ่งหิงตังกระดิ่งหิงตังทางนี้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 แล้วกูไม่วันตกตึกครับผมนะนี่กูไม่วันตกตึกเอาให้กูตกหน่อยสิกูไม่ตกอยู่แล้วแหละ <laughs> โอเคนะครับผมคำว่ากูนี่หยาบไหม หยาบเนาะ โอเค3ทีครับผมนะเริ่มใหม่เริ่มใหม่มาครับผมถ้าหากว่าพร้อมแล้วกดใช่เลยผมจะช่างอิชิครับผมนะนี่อิชิมาก่อนสุดเข้ามาอิชิเกสกะเทนโชมาครับผมนะอิชิเกสกะเทนโชหน่อยมุมมองอยู่ไหนนี่อิชิขอ skill สวยๆหน่อยอิชิ เกซึกะเทนโชบุโอ้โหแรงมากๆเลยครับผมนะแรงมากๆจริงๆครับผมอิชิ อิชิทำหน้าที่หน่อยอิชิกูจบแล้วครับผมชีวิตกูนะผมนะแล้วก็จะเอาตรงไหนไปสู้เนี่ยครับผมอิชิกูสู้ไม่ได้ครับผมไองานจิตอันนี้นะเฮ้ยอิชิมาอิชิช่วยด้วย อิชิสู้เขาอิชิต้องอัพอิชิไหม อิชิสู้ๆนะ อิชิ สู้ๆนะครับ รู้สึกหงุดหงิดไงไม่รู้ครับผมนะอิชิไปอีกอิชิไปอีกเริ่มแรงเริ่มแรงขึ้นอิชิผมเริ่มแรงขึ้นแล้วอิชิเดี๋ยวสร้างอันนี้กันแล้วกันครับผมนะสปีดวากอนกันแล้วกันครับผมนะนี่สปีดวากอนอยู่ตรงนี้เลยสกิฮักบะครับผมนะอยู่ตรงนี้เลยครับผมนะรวยเดี๋ยวรวยขึ้นเดี๋ยวผมจะรวยขึ้นครับ เกือบหลุดคำว่าครูละเกือบหลุดคำว่าครูละครับผมนะเดี๋ยวผมเอาน้องกระต่ายมาไว้ตรงนี้แล้วกันครับผมนะกระต่ายสู้ไหวเหรอวะเอ้าทำไมกระต่ายเป็นอย่างนั้นน่ะ
เอานักร้องมาทำไม เอาไอมาทำไม
น้องไอซ์เหรอ
ไอ
น้องไอซ์เหรอ จะบวก stat เหรอ เฮ้ยผมต้องขายทิ้งครับผู้ชม เสียเลยน้องไอทำอะไรได้บ้างวะ ไม่เป็นไรครับผมนะผมมี ตัวโหดอยู่นี่แล้ว คุณมาสิครับ เจอกูหน่อยเจอกูหน่อยมาดิ มาสิ โจโจ้ช่วยเขาหน่อยเว้ยไปขึ้น โจโจ้ ช่วยหน่อย เฮ้ย เขาทำอะไรอ่ะแบบหายไปเลยอ่ะครับผมนะแต่ว่าเมนหลักไม่ใช่นั้นเมนหลักคือเฉพาะฉันมาแล้วไง ว้าวพุ่งเข้าไปโอ้โหควิดทีเดียวเอาไม้กูควิดทีเดียวหายทั้งโลกาครับผมนะโอเค กดไปซึ่งก็ได้หืม2,000มาพลังกูพันกว่าครับผมนะอ๋อละไม้โตครับผมเข้าไป smash ครับผมนะ มาเอาไม้ขอหน่อยขอ smash หน่อยเอาไม้ smash กระจายหมดอ่ะเอาไม้กู smash กระจายหมดครับผมนะมาดิ2,000 smash ไปเลยเอาไม้ Radical โอ้โหเรียบร้อยครับผมโจโจ้กูดักเลยตรงนู้นครับผมนะนักร้องกูขายทิ้งได้ไหมเนี่ย เฮ้ยไม่สามารถขายได้เพราะอะไรอ่ะ ทำไงท่านผู้ชม อีนักร้องหายไม่ได้อีนรก ครับผมนะโอเคกูขายนี้ได้อ่ะสบายละโจโจ้กูเฮ้ยไม่ได้ดิโจโจ้กูต้องอยู่อย่างนี้โอเคเอาโจโจ้ไว้ตรงนี้กันสกิ๊กโอเคหายไปก่อนโจโจ้ทันอยู่อย่างนี้โอ้20 วิ10 วิเลยเหรอวะโจโจ้กู10 วิเลยเหรอวะอ๋อแต่มันโดนเหมือนโดนพิษโดนอะไรด้วยเว้ย พอโจโจ้อยู่อย่างนี้มันโดนพิษด้วยใช่ปะเวลามันโดนโจมตีโอ้โหแต่ smash กระจายครับผมนะโอเค Radical Smash up อีกครับผมต่อไปคือเป็นเรื่องของ California Smash โอ้โหเป็นไงวะ ทั้งเท่าไหร่เนี่ยอุ้ยเดี๋ยว up สปีดวากอนครับ up เอาเงินเยอะๆก่อนนะผมนะอิชิกูขายไปเถอะไอ้ห่าไปไกลตีนครับผมอันนี้ครับแล้วก็อีก 5,000 ครับเตรียมตัวครับที่นัก โอ้ยสปีดวากอนกูเริ่มรวยครับผมนะสปีดวากอนกูเริ่มรวยแล้วตอนนี้ครับผมอ่ะสปีดวากอนสักตัวแล้วกันชิคครับผมน้องนักร้องมาอยู่ข้างๆน้องเอาไม้จะเป็นไงครับผมนะ อุ้ยมันสร้างได้แค่ตัวเดียวน้องเอาไม้โอ้สร้างได้แค่ตัวเดียวเองนะครับมึงอย่าสร้างเยอะนะไอเด็กเปรตเขาบอกงี้นะครับผมนะ เขาบอกผมแล้วนะครับอุ้ยอันนี้แม่งโจโจ้ smash smash ไปสวยครับผมนะโอเค 5,000 มาละ Radical แล้วเมื่อกี้ควิก smash อุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่งหมุนการูดา Eagle บัสลีครับผมนะอันนี้สุดยอดมากครับผมนะออร์ไมโตการูดา Eagle บุ่มโอ้โห การูดา Eagle California Smash Radical of Year ครับผมนะอันนี้มาออร์ไมโอ้บุ่มโอ้โหมึงอย่าเดินมาใกล้กูนะกูต่อยปากแตกครับผมออร์ไมบอกครับผมนะโอเค 2,500 3,000 ครับวันนี้มาครับจังหวะแล้ว 3,000 บัมสลีเฮียเข้าไปเรียบร้อยครับผมนะแล้วก็สปีดวากอน up อีกครับผมนะคนรวยคนรวยครับกันนะผมนะนี้ขายไม่ได้อะเสียดายน้องคนนี้ครับผมนะโอเคไอโจโจ้มานี่เลยครับผมนะมึงอยู่ไกลเกินไปมึงไม่ได้แบบใช้ความสามารถมึงแล้วครับผมนะมา ไอโจโจ้มันอยู่นี่ครับผมนะนี่ไอเมฆสลาฮัมครับผมนะมาแล้วฮาเซ่ครับผมนะชื่อฮาเซ่การติดเชื้อนักฆ่าอุ้ยไม่มีการติดเชื้อเลยเว้ยโคตรตึงครับผมนี่อุ้ยมันติดเชื้อจริงดูดิติดพิษอ่ะท่านผู้ชม กูนติดพิษแต่มันโดนหมัด Radical Smash เข้าไป 6,500 เดี๋ยวมันเจอกูครับผมนะโอเค 6,500 เจอออละไม้โต California Smash โอ้โหแม่งไม่ล้มว่ะ ไอ้เชี่ยแม่งไม่ล้มว่ะ ท่านผู้ชม California Smash หน่อยบัสกรีเรียบร้อยครับผมนะ ใช้ได้เว้ย California Smash แล้วก็มาต่อไป 6,500 6,500 แล้ว 8,500 รอตังรอตังสปีดวากอน up เต็มครับผมนะสปีดวากอน up เต็ม up ไป up ไปใจกันร้อยบุ้ม California Smash เข้าไปโอ้โหเชี่ยออฟอสมาโอ้โหติดพิษด้วยดูดิ เชี่ยไอโจโจ้มันทำติดพิษอะบอมสลีโอ้โหหายสี่ไอสัตว์ครับผมนะหายสี่ก็กลายเป็นฝ่ายเลยนะพี่นะ ใส่กันเลยทีเดียวเชียวอย่าผวนนะไองามจิตกับผมนะบอมโม ต่อยเดียวหายทั้งโลกาครับผมนะอันนี้ 5,000 บาทครับผมอุ้ยติดเชื้อนักฆ่าเป็นไงวะอุ้ยมันเพิ่มระยะไกลด้วยเว้ยดูดิ มันติดเชื้อโจมตีแค่1,000 กว่าเองนะท่านผู้ชมถือว่าไม่แรงมากแต่ว่าเท่าไหร่ ฟื้นเข้ามาอุ้ย อุ้ยติดเชื้ออุ้ยติดเชื้อไว้ โหดจัด เชี่ย กูว่าออฟอสกูไม่ได้ใช้งานนะงานจิกครับผมนะ ปึ๊บมาครับจังหวะบูมสมาชเข้าไปครับผมนะรอโอ้โหแต่ยังได้ใช้อยู่เดินมาดิ เดินมาปุ๊บ จังหวะครับช็อตหนึ่งทีโอ้10 วิกว่าจะได้ใช้ครับผมดูดิอันนี้6 วินะออฟอสกู6 วิครับผมนะอุ้ยโดนอุ้ยโดนติดพิษอุ้ยโดนอุ้ยยังโหดไอสัตว์ เดี๋ยวมึงเจอ Radical Smash ครับผมนะมา 8,000 แล้วต่อไปก็เป็น 8,500 ครับผมนะบอมโอเคอัพได้ 8,500 ปุ๊บต่อไปเป็นสหรัฐแห่ง การชนครับผมนะอุ้ยสหราชอาณาจักร Radical of the Year ครับผมอันนี้มาแล้วถ้าหากว่าพร้อม10,000โอ้โห10,000เฮ้ยเอาไหมอย่าให้มันรอด มึงอย่าเดินมาหาเอาไหม6.9 วิครับผมต่อไปเป็นโอ้โห9.9 วิทำไมมันนานจังวะเนี่ย อันนี้นานมากเลยนะ 9.9 วิแต่พลังต่อยกู10,000อ่ะ <laughs> กูต่อยทีดับศูนย์ทั้งโลกาไอ้งามหน้าครับผมนะมาถ้าหากว่าพร้อมแล้วซัดกระเบ้าเข้าไปครับผมนะซัดกระเบ้าเข้าไปและ ซัดกระเบ้ามาแล้วก็ อุ้ย ติดพิษติดพิษครับผมนะ เฮ้ยติดพิษติดพิษ ติดพิษครับผมนะ ไอเสด็จหมานะครับเขาติดพิษนะครับผมนะโหดจัดเลยครับผมอุ้ยต่อไป10,000แล้วมาแล้วพลังหมัดท่าไม่ตาย10,000 โวลต์ครับผมหน้านี้โอ้โหไกลขนาดนี้ทำเรือมาตรงนี้คือมึงหมดดวงชะตาและไองามจิตครับผมนะปุ๊บเข้ามาบุ้มโอ้โห บุ้มสนหูเลยครับผมทำไมไม่มีเอฟเฟกต์ไม่มีอะไรเลยครับผมนะกูจะเปิดไงแสง overhead แสดงชื่อเหลือลบ แล้วก็อะไรซ่อน mod หายเปิด หน่วยสุขภาพ ผมไม่เห็นมีแบบว่าสีกระจายแบบแสงกระจายออกไหมคือไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรสวยงามแล้วครับผมนะใช่ไหม UI เหลือ teleport เอฟเฟกต์คุณภาพต่ำ เปิดปิดการใช้เอฟเฟกต์ค่า เปิด เอฟเฟกต์ผู้เล่นคนอื่นครับผมนะ แสงเรียบชิวเปิดนะครับผมนะ มา จะออกไหมเนี่ย ครับผมนะ ออไม้จัดการหน่อยวัยรุ่นครับผมนะโดนกูช็อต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 มาดิครับผมนะ โดนกูช็อตไปครับผมนะมึงรอจังหวะออมไม้ตกมา บุ้มเนี่ยมันไม่เห็นมีเอฟเฟกต์อะไรเลยครับผู้ชมเพราะอะไรวะ คืออะไรอ่ะ ผมไม่เข้าใจอ่ะท่านผู้ชม อยากให้ออไม้ตกมีเอฟเฟกต์อ่ะ ออไม้ตกไม่มีเอฟเฟกต์อ่ะดูดิ ปุ้มไม่มีเอฟเฟกต์ปกติตอนที่ฟาร์มมันมีเอฟเฟกต์นะเว้ย ลองดูดิ อย่างนี้ดิไอ้เหี้ย ไอ้งามหน้าครับผมนะ ปุ้มไอ้ มาดิ สมาชครับผมนะอย่างโหดครับผมนะปุ้มโอ้โหยิงพิษครับผมไปกระดิกไปสปาชกระเท้าโอ้โหกระจายโลกาครับผมนี้มาเดี๋ยวมึงเจอพลังแห่ง ALL MIGHT ไอ้กูเหรอหมวกมามึงเจอ Radical of the Year นี่ยิงพิษเข้าไปแล้วก็บ้าไป ต่อยโลกาไว้ เฮียเมื่อกี้เท่ากับว่าไอ้ตอนหมุนๆก็คือมีเอฟเฟกต์แบบนะมันมีเอฟเฟกต์นะครับผมนะเดี๋ยวผมขึ้นเอฟเฟกต์ไว้ให้แล้วกันว่ามันเป็นไงหน้าตานะครับผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่งหนีอายาโตะอายาโตะมึงอย่าเบนมึงรอกูก่อน อายาโตะกูขอหมัดนึง นั่นแหละฟีบบูม มึงเกือบสลายกลายเป็นขี้แล้วเฮ้ยมันบินหนีว่ะ อายาโตะบินหนีทำไงดีอะขายทิ้งขายทิ้งขายทิ้งวิธีนึงก็ขายทิ้ง ออไม้มึงโดนกูออไม้ครับผมนะมากูลงมาแล้ว Radical Smash 10,000อุ้ยได้แค่นี้ว่ะ หันไหวอะวะเอาไหมขอหมุนโชว์หน่อยวัยรุ่น หมุนโชว์หน่อย ฟูเข้ามาฟูมบูม มึงมาดิมันปักกันปีชครับผมนะ อะไรที่รัก
บอกว่าไม่พูดหยาบไง
ลืม น้องป้าบอกห้ามอะไรบอกไม่พูดอย่าลืม <laughs> ลืมไปกี่คำวะเนี่ยเฮีย หลุดอีกแล้ว ลืมครับผมนะ Radical Smash เข้าไปครับผมนะออร์ไม้ตกแม่งโหดจัดนะอันนี้คือความโหดของ All Force หรือ All for One ALL MIGHT ของเรานะครับผมนะสิ่งสำคัญต้องขอขอบคุณมากๆจากใจจริงที่รับดูจบถ้าหากว่าใครต้องการที่จะส่งไก่เพชรนะไก่ตันมึงเป็นก็สามารถกดได้เลยลิงก์ด้านล่าง description กับเลวีโฟนะครับผมนะสิ่งสำคัญก็ เพียงแค่คุณกดไลค์ subscribe มันก็หมายความว่าคุณเป็นสปอนเซอร์และสนับสนุนผมที่ร้อยเจอครั้งหน้าครั้งนี้จากเรากับสวัสดีครับผมนะนะอย่างสุดเลยนี้นะแต่ The First ครับผมนะเดี๋ยวครั้งหน้ามาลองใช้ระบบ auto sell อย่างที่น้องคนนี้เขาพิมพ์ไว้นะครับผมนะก็ผมพูดตรงว่าผมไม่รู้นะว่ามัน auto sell ได้นะนี้ <laughs> คุณจะรู้ครับผมเหลือกี่นาทีไองามหน้านี้ครับผมนะโอเคซื้อเข้าไปฟับ เหลือ10 นาทีสบายใจเฉิบได้ครับผมนะไป ออกกันเถอะนะครับผมนะพัก